สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่คณิตฟาร์ม แถวทุ่งฝาย ไปพาเข้าไปดูเลย ก่อนเข้ามานะครับ เราต้องจุ่มเท้าก่อน เนาะจุ่มเท้าแล้วถึงจะเข้ามาได้ พอดีเราเข้ามาแล้ว นี่ครับ กำลังทำความสะอาดโรงแพะ แม่
เนี่ย ขออนุญาตมาแล้ว
โอ้มันมีติปิด <laughs> หัวก๊อกเลย
จะได้ไม่ต้องเดินบ่อยๆไง
ครับ ก็ ในบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น
ค่ะคุณบอมสวัสดีค่ะ
ศูนย์เรียนรู้ด้วยนะครับ
มีอะไรมารับใช้คะ
ก็เมื่อก่อนจะเป็นเลี้ยงไก่
ต้นอะไร แองโกล่าเหรอ
ตอนนี้รู้สึกว่าไม่เลี้ยงละ แล้วก็กลายเป็นเลี้ยงแพะ แล้วก็ปลูกหญ้า
ค่ะ
นะครับ
ได้เยอะไหมคะ
เดี๋ยว รอสักพัก กำลังรับสายอยู่
5 ตันไปเอาที่ไหน แบ่งๆกันนะได้
นี่ครับบรรยากาศ
น่าจะได้ไม่ถึง3 ตัน
นี่แพะ นี่เป็นแพะเนื้อนะครับ
เบื้องต้นนะ ค่ะ
มีการจัดการ
แล้วต้องจองนะคะ
ไม่ต้องเก็บครับไม่ต้องเก็บ
ต้องจองนะคะ ไม่คือจองอ่ะจองแล้วก็อาจจะมัดจำบางส่วนไม่ได้มัดจำ ไม่ได้มัดจำแบบว่าเต็มจำนวนนะ ต้องนับเวลา
เริ่มอยากรู้แล้วครับว่าเกษตรกร
ได้ค่ะ เดี๋ยวไงโทรมาใหม่นะ
ในฟาร์มนี้มีกี่คน
ค่ะ มาว่าเรื่องของเรา
เป๋ ยาหนักตัวนี้
ฮะ
ยาอย่างพองเนี่ย
คุณรถปูยางกัน ปูยางอยู่ข้างสวน
ให้รู้จักก่อนครับ พี่คณิตครับ
สวัสดีค่ะ
โปรออกทีวีบ่อย
<laughs>
<laughs> ครับ อู้เมืองก็ได้ครับอู้ไทยก็ได้ครับ
ได้ค่ะเจ้า
ฟาร์ม พี่บอกจริงว่าตรงนี้มันอยู่ตรงไหนแต่ที่บอยมาแล้วหลง
อ่ะโอเค ที่ตั้งฟาร์มนะเจ้าอยู่ พี่เนาะพี่ชื่อคณิตกันทตันนะคะนางสาวแล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มชื่อคณิตฟาร์มพิกัดนะคะอยู่บ้านท่าส้มป่อยหมู่ที่ 1ตำบลทุ่งฝายอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ แล้วก็ฟาร์มนี้นะคะเป็นฟาร์มที่แบบปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ คือเดิมเนี่ย จะแบ่งพื้นที่ออกเป็นทั้งหมดมันจะมีอยู่7 ไร่ 2 งานเนาะ
ครับ
ค่ะเบื้องต้นพี่ก็จะ เดิมเนี่ยจะเลี้ยงไก่ไข่ก่อน
ครับ
เลี้ยงบนกรงตับการต่อมาการ อะไรนะ กินไข่บนกรงตับอ่ะเขาไม่นิยม
ครับ
เหมือนประมาณว่าทรมานสัตว์อะไรเงี้ยก็เลยเลิกเลี้ยงบนกรงตับ
ครับ
แล้วก็มาเลี้ยงปล่อยกับพื้น
ครับ
นะคะอันนั้นคือที่ผ่านมาปัจจุบันก็ไม่ได้เลี้ยงละเพราะว่าเราสร้างเครือข่ายนี่เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
ครับ ครับ
พอมีใครมาศึกษาดูงานปุ๊บเนี่ยเขาก็อยากจะเลี้ยงไก่ไข่
ครับ
เราก็จะแนะนำให้เขา เลี้ยง รวมทั้งสนับสนุนเรื่องปัจจัยการผลิตทั้งหมด
แน่
แล้วเราก็หยุดการเลี้ยงเพราะว่าเอาเวลาไปดูแลเครือข่ายแล้วไปช่วยเครือข่ายทำเรื่องของการตลาดนะคะ
อ๋อก็มาบริหารเครือข่ายอ๋อนี่น่าสนใจนี่คงต้องคุยกันเป็นวัน
มาบริหารเครือข่าย ค่ะ ใช่ใช่อันนั้นอีกอันหนึ่งเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น
<laughs> ครับ
เดิมก็จะเป็น บ่อปลานะคะ
ครับ
แต่ปีนี้เนี่ย ชลประทานไม่ได้ปล่อยน้ำให้เรามา2 ปีละหมายถึงช่วงแล้งนะคือน้ำก็จะแห้งบ่อปลาในดินก็เลยพักไปก่อนเหมือนกับได้ล้างบ่อพักบ่อไปก่อน
ครับ อ่า แห้งไปเลยครับ อ๋อ
ก่อนหน้านั้นเลี้ยงหอยด้วยนะคะ ที่เป็นราวๆนั่นคือทำราว
หอยอะไรหอยอะไรอย่างครับ
หอยจุ๊บหอยจุ๊บ
หอยจุ๊บ
ใช่ใช่ แล้วก็
หอยจุ๊บ ภาษาไทยเรียกว่าหอยอะไรอ๋อหอยขม
หอยโข่ง ไหมหอยขม
อ่าครับ
แล้วน้ำแห้งก็พักบ่อไปแล้วก็เดี๋ยวจะคิดอยู่ว่าถ้าต่อไปเนี่ย น้ำมันไม่มาแบบเนี้ยเราอาจจะต้องค่อยๆทยอยถมที่แล้วก็อะไรไปค่อยว่าอีกทีนั่นเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งแล้วก็ถัดไปนะคะ
โอ้
เมื่อก่อนก็จะเป็นสวนไผ่เนาะสวนไผ่ก็เหลือต้นไผ่ไผ่กิมซุ่งอยู่ประมาณ3
ครับ
กอ เพราะว่า เดี๋ยวสักครู่นะคะผู้กองขารับเพราะ
ได้ครับได้ครับ
อ่ะค่ะค่ะ
ภารกิจเยอะครับ คนดัง
ค่ะ3 ตัน
7 ไร่นะดูเลย
6 บาทค่ะ
ไม่รู้น้ำใช้ตรงไหนเดี๋ยวต้องถาม
ค่ะมันเป็นราคา
เพราะว่า
ราคาผู้กองค่ะ
ดูครับดู ฝั่งขวามือนี่ครับ
มาจำก็ เดี๋ยว3 6 18 18,000 ใช่ไหมคะก็เอาแค่
ไม่มีน้ำมา 2 ปีแล้ว
ได้ ค่ะ
น้ำเป็นปัจจัยหลักของเกษตรกร
แล้วก็ จะเดี๋ยวจะไปดูก่อนนะคะ ว่าแปลงที่จะเป็น
ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ก็แย่เหมือนกัน
ต้นพันธุ์ได้เนี่ยมันจะใช้เวลากี่วันจะได้ไม่ต้องตัดไง
แต่ตอนนี้ใช้น่าจะเป็นประปาหมู่บ้าน
30 วันอยู่ ถ้าเราจะตัดก็อีกประมาณ30 วัน
มาดู มาใช้ในโรงเรือนแพะ
ค่ะ แก่ๆก็ต้อง
แต่เกษตรกรเนาะจะใช้น้ำเยอะครับ
70วัน 80 วันเนาะ
ไม่รู้จัดการยังไงเดี๋ยวลองคุยดู
ได้ค่ะ
พื้นที่7 ไร่ครับ
เดือนกว่าค่ะพฤษภา
7 ไร่กว่า อีกส่วนที่เราไม่เห็นนะครับ ฝั่งนู้นเดี๋ยวน่าจะได้เดินไปดูก็คือ ปลูกหญ้า
เดี๋ยวยังไงตัดสินใจยังไงค่อยว่าอีกทีพอดีเป็นแขกในฟาร์ม
ปลูกหญ้าเนี่ยครับน่าสนใจมากเพราะว่า
เนาะเอาเป็นว่าจองไปก่อน3 ตันค่ะ
ทางปศุสัตว์จังหวัดเนี่ย ตอนนี้สนับสนุนมากเลยครับเรื่องการอาหารสัตว์มาต่อ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ว่าต่อ ว่าต่อ ว่าต่ออยู่ตรงนี้แหละทีนี้ก็แล้วก็
ได้ครับ
สวนไผ่กิมซุ่งใช่ไหมคะ
สวนไผ่ครับ
กิมซุ่งนี่ก็เลยเหลือไว้แค่3 กอแล้วก็จะเป็นตอนนี้จะเป็นปลูกพืชผสมผสานปลูกกล้วยปลูกหม่อน ในพื้นที่1 ไร่นะคะ ที่เหลือถัดไป
ครับ
1 ไร่แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นแปลงหญ้า เป็นแปลงหญ้า หญ้าหวานอิสราเอลข้างในนู่นเขียวๆนะคะ
จับ
แปลงหญ้าหวานอิสราเอล แล้วก็เนเปีย แล้วก็กระถิน
เดี๋ยวเดินไปดูครับ
ค่ะกระถินนะคะ อันนั้นก็จะเป็นแปลงหญ้าสำหรับที่จะมาเลี้ยงสัตว์
อันนี้เป็นที่พี่หมดเลย
ใช่7 ไร่2 งานแล้วถัดไปนั่นอีก2 ไร่จะเป็นพื้นที่สำหรับปลูกข้าว
ปลูกข้าวด้วย
ปลูกข้าวนี่เราก็ไม่ได้ปลูกเอง เราแบ่งให้ชาวบ้านปลูกแล้วเราแบ่งข้าวมากิน
ครับ
half by half
แบ่งกัน อ่า
half by half
ควบครึ่ง
ครึ่งครึ่ง <laughs> ครึ่งครึ่งคือเขาได้ข้าวครึ่งเราได้ข้าวครึ่งนึง
ครึ่งควบลูก
แล้วแต่ว่าฤดูแล้งเขาทำการผลผลิตได้อีกรอบนึงเราเอาแค่รอบเดียว
ไม่ใช่ อ๋อ เราก็ให้เขาเต็มที่
จ้ะเพราะว่าตอนนี้คือ
ครับ
การเวลาผ่านไปเนาะคือไม่ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองละเพราะลูกก็เรียนจบแล้วแล้วก็แบ่งๆให้คนอื่นทำเราจะได้แบบไม่ต้องงานหนักไงงานหนักไม่ฆ่าคนก็จริงแต่มันอาจจะทำให้แบบว่าเรามีคุณภาพชีวิตไม่ดีเนาะอ่ะกลับมาหลังจากที่ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ ครับ อ่า ครับ
กระจายไปให้เครือข่ายเลี้ยงละไม่ว่าจะเป็นเรื่องเป็ดเรื่องไก่พื้นเมืองเนี่ยเราก็จะมีเครือข่ายอยู่ว่าหนึ่งคือพอเราเป็นศูนย์เรียนรู้ปุ๊บเนี่ยเวลาที่คนมาศึกษาดูงานปุ๊บเนี่ยเขาก็อยากมีอาชีพก็จะแบบแนะนำไปสำหรับผู้ที่เริ่มต้นก็ต้องเลี้ยงจากสัตว์เล็กก่อนเนาะเพราะฉะนั้นฟาร์มที่เลี้ยง
ครับ
ไก่พื้นเมืองก็จะมี หลายฟาร์มอยู่แล้วก็เป็ดไข่ก็จะมีหลายฟาร์มอยู่นั้นเราก็สนับสนุนปัจจัยการผลิตคือเอาแม่ซื้อแม่พันธุ์เนาะซื้อมันเป็นธุรกิจละอันนี้คือสิ่งที่ศูนย์เรียนรู้จะอยู่ได้คือต้องเป็นธุรกิจด้วย
ครับ
เขาก็ซื้อ
ครับครับ
แม่พันธุ์
อืม
ไปแล้วก็ไปเลี้ยง
ครับ
แล้วก็follow up ด้วยอาหาร
ครับ
ก็จะตามไปส่ง
เรารับซื้อไข่ด้วย
ไข่นี่คือ จะพยายามให้เขา ทำการตลาดเองก่อนถ้ามันล้นมาก็มาช่วยขาย
ครับ ครับ
ถ้าล้นนะถ้าไม่ล้นก็ขายไป
ครับแต่ตอนนี้ก็ไม่พออยู่
อะไรอย่างนี้เป็นต้น ใช่แล้วค่ะดังนั้นในเรื่องของสัตว์ปีกนี่ก็จะพักไปก่อนเพราะว่า
ครับ ครับ
หลังจากที่ได้มาเจอโครงการแพะแกะล้านนาเนาะ
ครับ
โครงการของกรมปศุสัตว์ที่
อ๋อนี่พี่อยู่ในโครงการด้วยครับครับ
ใช่ใช่ที่สนับสนุนให้เกษตรกร ปรับเปลี่ยน
ครับ
การทำอาชีพเกษตรกรรม จากปลูกพืชที่มันแล้งเห็นไหมมันจะแล้งแต่อันนี้ที่ปลูกได้เพราะว่ามันเป็นแตงโมเนาะใช้น้ำน้อยแล้วก็สูบแม่น้ำวังขึ้นมาก็ยังจะเขียวอยู่แต่ที่บอยผ่านมาเมื่อกี้คือจะไม่มีน้ำเลยปกติแถวนี้จะเขียว
ครับ ครับ อืม ครับ
ปลูกพืชได้สองรอบ ก็ปรับเปลี่ยนจากที่ <coughs> ใช้พืชที่ปลูกไม่ได้แล้วก็ไม่มีน้ำก็หันมาเลี้ยงสัตว์นั้นสัตว์เศรษฐกิจที่ทางกรม
อืม
ได้ทำการวิจัยแล้วเนี่ยว่า สัตว์เศรษฐกิจที่ตอนนี้น่าจะแบบว่าให้ผลผลิตเร็วแล้วก็ เกษตรกรผู้หญิงเล็กๆตัวเล็กๆแบบนี้ก็สามารถดูแลได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็
ตัวนิดเดียว
เป็นแพะนะคะเป็นแพะเนื้อ เราเริ่มจากแพะเลี้ยง
LAMPANG อะไรนะครับเป็นนครแห่งปศุสัตว์อ่าครับ
LAMPANG ปศุสัตว์ใช่แล้วค่ะ ก็
เราจะได้เห็นสัตว์เต็มบ้านเต็มเมือง
ตรงนี้ก็จะเป็นโครงการที่สนับสนุนให้เกษตรกรที่เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ครับ
นั้นในจังหวัดลำปางเนี่ยในพื้นที่ทุกอำเภอก็จะมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เลี้ยงแพะ
ครับ
ก็จะสนับสนุน เงินทุนให้ รายละ200,000 บาท
ครับ
ไม่มีดอกเบี้ยใช้คืนภายใน5 ปี
โอ้สุดยอด
5 ปีนี่คือ1 2 3ใช้คืนปีที่3 4 ที่5อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น1
อ๋อ อืมอืม
2 3นี่เราเร่งการผลิตไม่ได้เร่งก็คือเลี้ยงไปเพื่อศึกษาเรียนรู้
แล้วตอนนี้โครงการยังรับคนอยู่ไหมครับ
มีเฟส2ค่ะ
อ๋อต่อระยะต่อไป
น่าจะมีเฟส 2 แต่ว่าต้องดูเฟสแรกว่าประสบความสำเร็จไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้น
คาดว่าจะสำเร็จไหมครับ
ก็คาดว่าสำเร็จนะเพราะว่าจากที่พี่เลี้ยงมาเนาะพี่เลี้ยงเนี่ยเป็นเฟส1/2คือเฟส1 เฟส1 นั่นแหละรอบที่ 2เพราะว่ามีเกษตรกรบางรายที่ไม่พร้อมเช่นไม่มีแปลงหญ้าเช่นไม่มีสถานที่เพราะมันก็ต้องห่างไกลจากผู้คนพอสมควรเนาะ
รอบที่สองครับ ครับ ครับ อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็เขาถอนตัว
อ่า
ก็เลยเป็นอานิสงส์ตกมาที่พี่ซึ่งตอนแรกพี่ไม่ได้สนใจที่จะเลี้ยง แต่ว่าพี่อยู่ในกลุ่มแม่ข่ายของเรเดียฟาร์มก็เลยได้ติดตามอ่ะก็โอเคก็ดีนะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยมาเริ่มเลี้ยงแล้วก็มาเริ่มสร้างโรงเรือนก็มาเปลี่ยนสถานที่สร้างโรงเรือนคือ จริงๆแล้วใช้ที่ไม่เยอะ
อืมฮึ
แค่นี้เองเพราะว่าพื้นที่โรงเรียนขนาดนี้ก็เลี้ยงได้ประมาณ30 ถึง 40 ตัวได้อยู่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนขึ้นโรงเรือนถามก่อนพี่น้ำเนี่ยที่พี่ใช้เนี่ย
ค่ะ ค่ะเป็นน้ำประปา
ประปาหมู่บ้าน
ประปาหมู่บ้าน
เดิมเราใช้ในนี้
ไม่
ก็ใช้ใน
น้ำใช้เลี้ยงสัตว์พี่ใช้น้ำประปาเพราะว่าสะอาด
อ๋อ
น้ำอันนี้ก็คือไว้เลี้ยงปลาอย่างเดียว แล้วก็
พอให้
พอเพราะว่าพี่จะมีแท้งเก็บไหลออกมาเพราะว่าเลี้ยงแพะใช้น้ำไม่เยอะ
น้ำ อ่า
โรงเรือนขนาดนี้ได้30 ถึง 40 ตัวเลย
ค่ะ
ขนาดเท่าไหร่อะ
อ่ะ
น่าจะ6 คูณ น่าจะ6 คูณ 8 6 คูณ 8แต่ว่ามีชายคาลงมาเนาะก็น่าจะเป็น6 คูณ 10
แล้วก็ยกสูงเท่าไหร่
ยกสูงประมาณเมตร 20ถึงเมตร 50นะคะ ค่ะลักษณะโรงเรือนแบบนี้เนี่ยบอยสังเกตเนาะเมื่อกี้ พี่เขาบอกว่า เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่แบบกลิ่นไม่รุนแรงเริ่มมีทัศนคติที่ดีละคือโรงเรือนเนี่ยยกพื้นสูงเพื่อที่จะให้จัดการเรื่องมูลสัตว์
ครับ
กับไอ กับฉี่เนี่ยแยกจากกัน
ครับ
คือขี้เนี่ยมูลเนี่ยก็จะไหลลงมาตรงไอสีฟ้าเห็นไหม
ครับ
มันก็จะรองรับใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บสัก2-3 วันเนี่ยก็จะเอาออกไปตาก ค่ะ ก็จะออกไปตาก ตากแล้วก็ ตากแล้วก็บรรจุถุงขายนะคะถุงละ30 ถึง 35 บาท
ถุงละกี่กิโลครับ
แล้ว ไม่ว่าเป็นกิโลอะว่าเป็นถุงแบบเนี้ยถุงที่ใส่อาหารสัตว์30
เป็นถุง
กิโลน่ะ
อ๋อ
ก็30 ถึง 35 โลแล้วก็ฉี่เนี่ยเราก็ล้างล้างทุกเวที่เรามีเวลา
ครับ ครับ
แล้วก็ราดด้วยน้ำEM แล้วก็น้ำส้มควันไม้นะคะอันนี้ยังไม่ได้ราดเมื่อเช้าเพราะว่า วันนี้คนเลี้ยงไม่ได้มาช่วย แล้วก็ ที่เนี่ยแพะจะกินอาหารเป็นเวลา
ฮะ
ค่ะก็คือว่าเริ่มโดสแรกเนี่ยเวลาประมาณ10 โมงถึง10 โมงครึ่ง
ผิดเวลาไม่ได้
ไม่ค่ะต้องเป๊ะเรื่องเวลา
โอ้โห
ต้องเป๊ะเรื่องเวลาเพราะว่ามันจะมีผลกับสุขภาพกับอัตราแลกเนื้อและความสมบูรณ์ของแม่พันธุ์
แล้วอันนี้ กินแล้วยังครับ
อันนี้กินแล้วตั้งแต่10 โมงครึ่งคือโดสแรกเนี่ยแล้วก็โดสแรกก็จะเป็นข้าวโพดบด
อ๋อโอเค
ไปก่อน ข้าวโพดบดสดนะคะใส่ลงไปในนั้นแล้วก็ กินข้าวโพดเสร็จเนี่ยเพื่อให้น้ำย่อยได้ทำงาน มันจะมีไอกระเพาะเขาจะเป็นกระเพาะไม่เหมือนมันสีกระเพาะเนาะ
ครับ
แล้วถ้ากินอาหารข้นก่อนไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้ระบบน้ำย่อยเขาไม่ดีก็จะ
ครับ ไอ้ที่กองกองพวกเนี้ยครับ
อันนี้กองก็คือว่า ก็คือมันเป็น เป็นกิ่งแขนงของพวกกระถิน
อ่า
จริงๆแล้วมื้อเย็นอะมื้อเย็นจะเป็นกระถิน
ครับ
ตัดกระถินจากที่เราปลูกเองแล้วก็ตอนเนี้ยมันโตไม่ทันก็ไปตัดจากข้างนอกเข้ามา
อ๋อนี่ต้องปลูกเอง
วันหนึ่งเราจะตัดกระถินคืออย่างนี้บอยคือ10 โมง 10 โมง 10 โมงถึง10 โมงครึ่งเนี่ยกินอาหารมื้อแรกจากกระถินที่เราตัดของเย็นเมื่อวานถึงวันนี้ผสมกับอันนี้
ครับ ฮะ
เสร็จปุ๊บก็จริงๆก็เดี๋ยวจะปล่อยนะเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ปล่อยเพราะรอให้บอยมาก่อนไง
ครับครับ
อ่ะจริงๆตรงนี้กองพวกนี้จะเป็นกระถินแต่ว่าวันนี้คนตัดพี่ไม่อยู่เพราะว่าเขาไม่สบายพี่ก็เลยตัดอะไรแถวๆนี้วางแล้วเดี๋ยวให้มันแพะเล็มกินไปก่อนให้มันอิ่มพอสมควร
ครับ อ่า
ให้มันปล่อยจนถึงประมาณบ่าย 2 โมง
ครับ
บ่าย2 โมงก็ขึ้นเรือนบอกขึ้นบ้านขึ้นบ้านมันก็ขึ้น
โอ้ว่าง่าย
แล้วก็ให้อาหารเม็ดให้อาหารข้นข้าวโพดกับอาหารข้น ไปจนถึง5 โมง
ครับ
5 โมงก็ลงมากินกระถิน จนถึงทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งก็กินอาหารข้นอีกรอบนึง แล้วก็นอนแล้วก็คอกโรงเรือนเนี่ยทั้งหมดพี่จะมีมุ้งไว้กันยุงเนาะ
อ๋อตรงนั้นคือกันยุง
อันนี้เดี๋ยวพอ 5 โมงปุ๊บเอามุ้งลงเพราะว่ายุงจะไม่เข้า แล้วพอหน้าหนาวเนี่ยอากาศเย็นเนี่ยก็ต้องคลุมด้วยพลาสติกอะไรอีกหลายอย่างคือไม่ให้มันโดนลมอันเนี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องโรงเรือนสำคัญมากในการเลี้ยงแพะ
รายละเอียดมันเยอะเหมือนกันเนาะ
ก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะเพราะก็ต้องศึกษาเนาะแล้วก็แพะเนี่ย เขาจะท้องอยู่ที่5 เดือน
ครับ
5 เดือนแล้วก็พักท้องให้นมลูกประมาณ2 เดือน แล้วก็จะเริ่มเป็นสัตว์อีกเพราะฉะนั้น
7 เดือน
7 เดือนเพราะฉะนั้น ปีหนึ่งเฉลี่ย 1.5 ต่อตัวคือปีหนึ่งไม่ได้สองตัวนะไม่ได้สองรอบมันจะ
ครับครับ ครับ
1.5
ได้ตัวกว่า
ตัวกว่าแต่ว่าโชคดีที่แบบบางตัวให้แฝดสาม
อืม อ๋อมีแฝด
ให้แฝดสอง
อ่า
อะไรอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะทำให้แบบอัตราการผลผลิตค่อนข้างเร็วเนาะ
แล้วการผสมอะพี่
ผสมพันธุ์นี่ก็คือจะในฝูงจะมีตัวผู้อยู่หนึ่งตัว
อันนี้ของเราก็มีละ
มีตัวผู้หนึ่งตัวแล้วก็แต่ตอนนี้ที่เข้าโครงการของมชเชียงใหม่
ครับ
หลังจากที่ ตัวผู้ผสมไปแล้วเนี่ยอาจารย์ก็มางานวิจัยที่ทำสำเร็จแล้วนะไม่ใช่มาทำวิจัยกับเรานะเป็นงานวิจัยที่เขาทำสำเร็จแล้วแล้วก็มาใช้กับ
เอามาใช้จริง
เกษตรกรมาใช้จริงก็คืออาจารย์ก็จะมา อัลตราซาวด์แพะทุกตัวให้
โอ้
ก็จะปรากฏว่า20ตัวของพี่จะมีท้องอยู่10ตัวที่ผลจากอัลตราซาวด์ แล้วก็จะมีอยู่5ตัวที่เพิ่งคลอดลูกไม่เกิน2 เดือนอันนี้ก็คือผสมเทียมไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่5ตัวที่ผสมเทียมได้เข้าใจไหมเพราะอีก5ตัวนั่นคือยังเลี้ยงลูกอยู่2 เดือนนี่เรายังไม่ผสมพันธุ์คือให้เขาได้2 เดือนก่อนมดลูกเขาจะได้แข็งแรงคือทุกตัวได้รับการตรวจหมดสุขภาพมดลูกอะไรดีหมดนี่คือการที่เรามีโอกาสได้เข้าถึง แหล่งทุนเข้าถึงสถาบันการศึกษาเข้าถึงเรื่องการตลาดมันก็จะ
แหล่งความรู้
cover หมดเลย
นี่
ทีนี้
พี่บอกหนึ่งตัวผู้หนึ่งตัวต่อตัวเมียกี่ตัว
ตัวแม่ 20ตัว1 ต่อ 20ค่ะ
ตัวแม่20 ตัว
ฮาเร็มชัด
ค่ะใช่แล้วมาทำงานหนักมากต้องแบบกลางคืนต้องขังตัวผู้ไว้ แล้วทีนี้เนี่ยตอนนี้ ในผสมเทียม5ตัวเนี่ยปรากฏว่าตัวที่5ของพี่เนี่ย เขาตกไข่5ฟอง
ๆครับ
ซึ่งก็เลยไม่ได้ผสมให้ก็เลยจะต้องปล่อยธรรมชาติก็
อ๋อฮะฮะฮะ
สรุปแล้วก็คือได้ผสมเทียม4ตัวและอีกประมาณ20กว่าวันอาจารย์ก็จะมาอัลตราซาวด์ดูอีกทีว่าที่ผสมเทียมน่ะติดไหมเพราะว่าตัวที่เอามาน้ำเชื้อที่เอามาผสมเทียมเนี่ยเป็นบอเลือดร้อย
อ่า เอา ครับ
มันจะเป็นสายพันธุ์ที่ดี
ครับ
คือมันจะตัวใหญ่คงใหญ่แล้วเป็นสายพันธุ์นิยมเนาะ
อืม
เราก็จะได้ลูกที่มีสายพันธุ์เลือดพ่อเลือดสูงมา
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็จะได้ขยายผลการผลิตให้กับเกษตรกรอะไรไปอย่างนี้เป็นต้น
แล้วเราอาจจะได้พ่อพันธุ์เพิ่มอีกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ก็เราก็เดี๋ยวเราก็จะถ้าได้ตัวผู้ที่เป็นมาจากบอเนี่ยเราก็อาจจะเลี้ยงไว้เป็นพ่อพันธุ์สืบรุ่นต่อไปเพราะว่าพ่อพันธุ์เนี่ยราคาสูงมากราคาตัวละหมื่นนะ
เออ
แล้วแม่พันธุ์ตัวละ6,000 บาทแล้วลูกเนี่ยค่ะถ้าเป็นตัวผู้นะ ถ้าเป็นตัวผู้เราจะเลี้ยงเป็นแพะขุนน้ำหนักไม่เกิน20 โลตอนนี้ราคากิโลละ130 บาท 130 บาทนี่เลี้ยงประมาณของพี่เลี้ยงประมาณไม่ถึงประมาณเฉลี่ย2 เดือนได้13 โล พี่ตักขายเลย
พูดถึงราคาละ
ราคาค่ะ
ไหนพอพูดถึงราคาตลาดละพี่ตลาด
ค่ะ ตลาดเนี่ยเรามีกลุ่มเรามีแม่ขายเนาะคือ อย่างที่ลำปางเนี่ยก็มีหลายหลายหลายรายนะที่ทำ MOU กับทางราชการแล้วก็จะมีของเด็ดเดี่ยวฟาร์ม
ครับ ครับ
แล้วก็ของแจ็คพอต
ครับ
แล้วก็พ่อค้า สายต่างๆ ที่เขาดิวมากับเกษตรกรเองก็มี
โอ้สามรายนี่ก็เหลือละ
เยอะเยอะเยอะเพราะฉะนั้นก็จะก็ไม่พอขาย
ครับ ดังนั้นก็คือไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงเรื่องตลาด
เลี้ยงไปเถอะ
เลี้ยงไปเถอะเพราะว่า
คลอดออกมา
ใช่ขอให้เลี้ยงให้รอด
ให้โทรไปบอกเถอะเดี๋ยวมีคนมารับ
อ่ะ ใช่จริงเพราะจะเป็นแหล่งรวบรวมไงฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าทางตอนที่เราเลี้ยงเนาะก็จะมีเสียง
อ่าครับ
กระทบเนาะว่าเอ๊ะเลี้ยงแพะแล้วจะไปขายใครเพราะว่า
ไปขายที่ไหนอีเนาะ
บ้านเราเนี่ยไม่กินแพะไงคนทางเหนือไม่กินแพะเลย
ใช่ฮะใช่
แต่ว่าก็ไม่ต้องกินที่เหนือไงเขาก็ไปกินที่อื่นไปกินลาวไปกินลาวไปกินเวียดนามไปกินใต้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ใช่ ขนไปกินได้ แต่คนทางใต้มาอยู่บ้านเราเยอะครับตอนเนี้ย
ใช่เยอะฉะนั้นก็ตลาดก็ยังโอเคอยู่นั้น ของพี่เนาะพี่จะไม่พูดถึงฟาร์มอื่นเพราะว่าฟาร์มอื่นเราก็ไม่รู้ว่าการจัดการเขาเป็นยังไงแต่ของฟาร์มพี่ที่เนี่ยด้วยเรื่องการจัดการเรื่องอาหารแบบนี้ดูสุขภาพแบบนี้เนี่ยแล้วก็
<laughs> ครับ
ลูกแพะของพี่เลี้ยงได้ของพี่เข้ามา เมื่อวันที่9เดือน
ครับ
11ก็ได้3 เดือนกว่า แล้วมันมีลูกติดท้องมา พี่ได้ลูกทั้งหมดณปัจจุบันเนี่ยได้ลูกทั้งหมดมา
อ๋อ
แล้วตัวที่เป็นตัวผู้อ่ะพี่ก็เลี้ยงได้ประมาณ2 เดือนก็ขาย
อืมอืม
ก็เฉลี่ย13 โล โลละ130 ก็ได้8,000กว่าบาท
อืมอืม น่ะ
นะ
แป๊บเดียวได้ละ
ได้เงินละแล้วก็ส่วนไอ้ขี้เนี่ยที่พี่ตากไว้ตรงนั้นเก็บตากทุกวัน ของพี่อาจจะได้ขี้แบบ เกือบ 80%นะ เพราะว่าพี่เลี้ยงยืนดงแล้วพี่เอานี่รองไง
ครับครับ
บางคนอาจจะไม่ได้ขี้เยอะแบบนี้ เพราะว่าปล่อยแล้วก็ไม่ได้เก็บแยก
อ่าครับ อ่ามีอย่างอื่นปน
อย่างนี้ก็จะได้ 80%ก็ไปตากตากเสร็จก็บรรจุถุงแบบนั้น
อ่า
ก็ขายขี้ไป2 รอบละ
วันนี้มีสักถุงสองถุงไหมครับ
ก็ได้ 2,000 กว่าบาท เดี๋ยวตากได้ค่ะตากไปได้เลยถุงละ30
อ่า
บาท นะคะ <laughs> อย่างนี้เป็นต้น อ่ะ ตอนนี้เราก็
สุดยอด
ตอนนี้เนี่ย อันนี้คือค่อนข้างจะ อันนี้อิ่มละเขาก็จะเคี้ยวเอื้องเห็นไหม
ครับครับ
เพราะฉะนั้นแพะนี่เลี้ยงง่ายมาก อิ่มแล้วก็นอน พักผ่อน
ยอด
แต่ว่าตอนนี้ก็จะปล่อยให้ลงมาเนาะเพื่อที่จะได้ให้เขามาวิ่งเล่น
ครับ
แล้วเราก็จะเอาเด็กๆมาป้อนนม
อ่า
นะคะมาป้อนนม
เราจะป้อนนมเด็กๆพี่กนิษฐ์มีลูกไม่พอครับมีแพะเป็นลูกอีก
มาป้อนนมก่อนดีกว่า นะคะเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาลงมาข้างล่าง
อันนี้ก็ไม่ต้องปิดรั้วหน้าด้วยฮะ
ปิดค่ะปิดเดี๋ยวต้องปิดนะคะ เดี๋ยวตอนเอาแพะออกต้องปิดรบกวนนิดนึงค่ะเอาพี่มีน้ำให้กินได้ไหมบอยเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปปิดรั้วหน้า
<laughs> ไม่เป็นไรพี่เอา
นายตัวไหนจะกินก่อน อีกสี่ตัวนี่เป็นลูกกำพร้า
เราต้องปล่อยไหมพี่
ปล่อยค่ะก็ปล่อย
หมายถึงทุกตัวนะครับ
ปล่อย
ต้องปล่อยให้มันวิ่งอยู่เนาะ
ใช่แล้ว มาเด็กๆไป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 เดี๋ยวถ่ายตรงนี้นะลงมานะไป ไปลงมาลงไปอิ่มใช่ไหมไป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  ไปไปลงมาลูกไป
มันอาจจะกลัวเราไหม
ไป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  ไปละไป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 
มาแล้วเด็ก
ไป ไปแล้วไปแล้ว
ๆว้าวว้าวว้าว ตีมือด้วยตีมือด้วย ไม่ยอมมีใครตีมือเรา เอา มีเด็กมายืนขวางทำไมตรงนี้ลงไปเร็ว
ก็คุณรอคุณบอยให้นี่ไงมาถือ
มาพี่ถือมาเลยถือมาเลย
อ่ะคุณบอยลองถือเลย นะ
มาแล้ว เด็กน้อย
ตัวนี้ชื่อวาเลนไทน์เกิดเมื่อวันที่20 กันยา
โอ้ชื่อวาเลนไทน์มีชื่อด้วยครับ
ตัวนี้ชื่อวาเลนไทน์แต่ว่าตัวนี้เขากินนมแม่
มีชื่อแล้ว มีชื่อแล้วจะกล้าขับ
ไปหาตรงนู้นก่อนก็ได้นะ ไปดูไอ้พวกเด็กๆกินใบหญ้าก่อนก็ได้
คุณ
ไปหาแม่
อาหารหมาน้อย
อ่า ที่กองกองอยู่นะครับ
วาเลนไทน์
ไม่ใช่ว่าเอามาวางเรี่ยราดนะครับมันคืออาหารครับ มันกินทุกอย่างเลยเหรอครับ
อย่างนะบอยเราดูเหมือนง่ายแต่ว่าบางตัวก็กินยาก
แล้วเราพาเอพิวไปป้อนนม
นี่ครับเดี๋ยวเราจะป้อนนมเด็ก มาทางนี้ครับมาทางนี้ทางนี้
ไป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 ไม่ต้องยุ่งตรงนี้เลยไม่ถึงเวลาไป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 
เป็นไงครับ อันนั้นไม่ใช่ครับอันนั้นไม่ใช่ <laughs>
อ๋อกลัวจัง
เอาพอก่อนพอก่อน
ไป
แบ่งน้องมั่ง
ไปเดี๋ยวน้องอุ้มทีละตัวเดี๋ยวกันมานี่มานี่นี่เอาตัวนี้มันท้องเสียต้องกินยาธาตุน้ำขาว
อ๋อ
นี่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 ท้องเสีย
โอ้มันกินยาของคนนี่เหรอครับ
อ่ะกินยากินยา
โอ้โห
ให้พ่อบอยดูกินยากินยา
อ่ะดูน้องกินยา
น้องกินยาธาตุน้ำขาวน้องท้องเสียนิดนึง
กระต่ายบินใช่ไหม
อ่ะเข้าใจ
มันก็มีปริมาณที่เราให้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ3 ซีซี ท้องเสีย
ผมกินอร่อยมากเลยอ่ะ พี่อันนี้คือนมอะไรครับที่มันกิน
นมผงค่ะนมผงที่ใช้สำหรับเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะ
อ๋อนมผงสำหรับเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะ
ใช่แต่อื่นกินนม
บอยมันกินสูง
แล้วขึ้นหน่อย
ดู
อ่าขอโทษขอโทษ
เออ
อ่ะดู
ดูตัวนู้นครับ
หิวหิวหิว
เนี่ยโปร
หิว หิวหิว
ของจริง
หิวหิว หิวอันนี้ที่พี่เอาไปที่งานอันนี้ไงบอยอันนั้นหัวนมมันหลุดมันต้องดึงหัวนมมา
เออ
ที่เอาไปที่งานให้ยา
อ๋อ
<laughs> กินซะเลย
หมดละ
วัน แต่ไปได้แค่3 วันก็สั่งปิดไงมีโควิดอะตอนปีใหม่อะ
อ๋อไปให้ เด็กให้นมอย่างนี้นะ
ใช่ เป็นแพ้ป้อนนมดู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 
ครับ ดู ตัวหนึ่งจะกินสักเท่าไหร่ครับ
ถ้ามันอิ่มมันจะพอเอง
โอ
มันจะบิดหน้าหนี
้
อื
เป็น
ม
เด็กรู้จักพอ
มา 2 ขวด มา2 ขวด
เออมันต่างจากสัตว์ชนิดอื่นบางตัวไม่
เดี๋ยวยกขึ้นสูงเลยอย่าไปตามลงหลังมันแอนอ่ะ
กินตลอด
ถ้าอิ่มก็พอเขาก็บิดหน้าหนี
พี่แล้ว
หมดแล้วเอา
ที่บอกว่า
เลอะเทอะ
เวลาเอาอะไรอ่ะมาให้มันกินแล้วตกดินแล้วมันไม่กินอ่ะจริงหรือเปล่า
พวกนี้นะ
ครับ
มันกินมันเป็นสิ่งของสูหนูไปถ่ายตอนที่มันกินอ่ะเดี๋ยวมันใบไม้หมด
เอาแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
สวยแล้ว สวยไหม
ดูคึกคักดีครับ
ดูคึกคักกระตือรือร้นจริงๆถ้ากินกระถินจะคึกคักกว่านี้แต่ว่าวันนี้แม่ไม่มีอาหาร
เอาแม่สาวดูทีดูสิดูน้องมาอีกละ
ไป ไปไปไป
อันนี้พี่ข้าวโพดสดบดล้วน
ไป
หมดแล้วครับ
ข้าวโพดล้วนเลย
ใช่ใช่
หมดแล้วครับ
ไม่มีอะไรผสม
เป็นต้นมันต้นข้าวโพด
ไม่ได้
หมดแล้ว
บดหมัก มานี่มา
โห
มาดี
อันนี้ถ้าอยากมาป้อนนมเด็กนะครับอุ้ยป้อน
มาได้อันนี้มามามา
มาถึงหน้าฟาร์มไม่เจอเจ้าของก็โทรมาตามเบอร์ <laughs> แล้วบอกว่าอยากมาป้อนนม เนี่ยครับ
ตัวนี้กินรุนแรงมาก
ใช่เมื่อกี้โอ้โห
ตัวนี้มันเป็นตัวผู้ไงมันจะกินเยอะ
อนาคตพ่อพันธุ์
มันตัวพ่อพันธุ์
เป็นเจ้าชายแล้วเนี่ย แหมเรา
ดูกินถ้าอิ่มก็จะกินแล้วนะหน้าหนี สำลักสำลัก นี่มา ไปไหนอีก2ตัวไปไหนแล้วเรา จะไปไหนก็ต้องห่วงลูก แต่ที่จริงจะมีคนเลี้ยงอยู่อ่ะ
ครับ
มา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 
คือ โอ้โหโอ้โห
นี่เขาอิ่มแล้วอ่ะตัวเองมากโด
น่าต้องถ่ายมันวิ่งมา
โดหิวมาก อ่ะ เดี๋ยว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  อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอ่ะ
เออมันก็สนุกดีเหมือนกันเนาะ
ให้น้องก่อนให้น้องก่อน ให้น้องก่อนน้องหิว
คือคณิตฟาร์มเนี่ยอีกอย่างที่น่าสนใจก็คือเรื่องการบริหารจัดการไม่ใช่แค่จัดการในฟาร์มนะครับมีการจัดการ เครือข่ายด้วย
เครือข่าย แล้วก็เรื่องการตลาด
คือถ้าจะมานั่งคุยเนี่ยต้องชวนไปนั่งคุยห้องแอร์เย็นๆประมาณ3 วัน
<laughs> story นางเยอะมาก
อย่างตัวลูกนั่นที่ก้นเป็นอะไรฮะพี่
ท้องเสียเมื่อกี้ที่พี่กรอก
อ๋อ
เวลาเขาปรับอาหารนะเขาก็จะท้องเสีย อย่างเงี้ย ใช่ไหม เป็นอะไรลูกอย่างเงี้ย ท้องเสีย
ใช่
ครับตัวนี้รู้สึกว่าท้องเสีย ช่างภาพเราเง่อครับ <laughs> เหลียวดูบ่ได้
ตากล้องกับตาจริงมันไม่ต่างกันเลย
เนี่ยอย่างที่ก่อนก็มาบอกกับคุณบอยเรื่องกลิ่นที่นี่ผมว่าโอเค
ครับ เรื่องกลิ่นนะครับ
เออต่างจากที่เราคิดเอาไว้เยอะเลย
อุ้ยลูกลูก
ครับ เดี๋ยวนี้เกษตรกรเก่งครับฟาร์มหมูเนี่ย
ไม่มีกลิ่นด้วย
เกษตรกรรุ่นใหม่ก็กลิ่นไม่ได้หนัก
มา ตัวไหนมาลูกเอาตัวนี้มา
หรือว่าอยู่นานๆไปแล้วชิน
ไป อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
<laughs> ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูมุมนุ่นนิดนึงเนาะแล้วก็
เดี๋ยวพี่พาไปเพราะว่า
จะกลับมา
ตรงนั้นเป็นห่านเมื่อเช้ายังไม่ได้ไปให้อาหาร
เอาพี่เลี้ยงห่านด้วย
ห่านจะค่ะมีห่านลูก
ดุใช่ไหม
มันไม่ดูหรอกค่ะแต่พี่ยังไม่ดูความเรียบร้อยไงเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง
ที่อย่างแพะเนี่ยเขาว่าดุดุด้วยบางครั้งดุดุจริงด้วยฮะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะ
ถ้าเป็นตัวผู้นะ
พักสักครู่นะครับ
ครับ
ให้อาหารเด็กๆก่อน
ค่ะเวลาเขาเลี้ยงสัตว์เขาก็จะดุค่ะแต่ว่าเราเลี้ยงอ่ะเราเลี้ยง
ขอสนุกก่อนนะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวคราวหน้าค่อย
เชื่องแล้วเนี่ย
ก็คือเขาไม่ทำร้ายเรา
ว่ากันแล้วค่อยตามมาให้อาหาร
ไม่ทำร้ายค่ะ
และเขา
เพราะที่นี่
อะไรที่เราต้องมีการตะไบอะไรเพื่อ
ต้อนรับดีมาก
ไม่แต่ว่า
ความปลอดภัย
แล้วเดี๋ยวสักพักถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยครับเดี๋ยวจะ
เท้าอ่ะ ต้อง
ถ่ายบริเวณรอบๆให้ชมอีกที
ตัด เล็บ ค่ะ
แล้วเจอกันครับ อย่างเขาต้องป้อนเหรอ
ได้ต้องเสริมนม
กินคนเดียวมันจาง
ไม่เสริมนม